ลุกไร e f t r i g เคลียเก้าเก้าก้าก้าอ่าได้เวลาเป็นโรงเรียนแล้วโอ้โหห่อพิซซ่าไปกินโรงเรียนด้วยเนี่ยอากินให้เรียบร้อยแล้วทำไมไม่กินให้เสร็จโอ้ดอกกุหลาบ กุลาบคนสวยก็กุลาบกุลาบคนสวยต้องกุลาบเหรออยู่กับเพลงนี้มาจากไหน,น,อน,นมองนานคนสวยก็มองนานเออมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆอ่ะร้องสิร้องมองนาที่จะไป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 จะเมื่อคืนพ่อพามามาไลฟ์สดเรื่องผีตรงนี้ะโบสถ์นี้นะนมีผีป่ะในเชิด ในในเชิ้ตนี่มันมีผีไหมอยู่คิดว่า no u t o found s o m e d on เีเดี๋ยวเดีไม่ไม่ stop กลางทางอะฮะจริงปะอยู่ไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหน y o u t u โกหกมั้งออไปไเร็วเ มีคนมีคนดูในกู๊กฮะมีคนดูใน Google Ma p ลแล้วก็เจอผีอย่างนี้เหรอฮะอยู่ในอยู่ในเชิร์ตนะนะในเชิร์ตหรือว่าในใน o g l e Ma แมโอู๊ยโ,โดนหลอกแล้วแบบนี้ <am> แล้วกลัว <But S 1> อยู่กลัวปะ I saw your live right there. You were there. You did your live saw were your You You there. there. your there. เ h อ e ริเจนตึกริเจนตึกริเจนมันมีเรื่องเล่าตำนาน s t there's actually a story about it's a, a lot of people come there by the packet to to the o to see the g o l t inside the region i n i e the r e i n s, <S, Wait, <S, <here>. <S there real ghost in there no I don't think so นะ You talking about Maybe you saw you building. ม <laughs> mm ่ก hmm. ่ <laughs> หลมยคนพูดเรื่องน,นี้นมาในักีพ่ก็มีคนพูดถึนเรื่องนี้บ้าีแต่ก็ไป่ป่อยมีคนพูดยึงเรย่อยู่พิซซ่านะ อ่ะ,อะกินให้หมดกินให้หมดจะ <No. S 2> กิน oh. ไปยันโรงเรียนเลยไง <Yes. S 2> แล้วอยู่เชื yeah, ่อว่าผีมีจริงป้ะฮะแต่มันไม่มีตัวตนหรอกเพราะว่าเนาะมันเรื่องโกหกเรื่องหลอกเด็กเพราะยังหลอกคนดูได้เลย Are you จจดเพนแล้วก็ทำเสียงน่ากลัวแล้วก็ทำเสียงน่ากลัวน่ากลัวเวลาถึงตึกลีเจนพ่อก็ทำเสียงดูนั่นดูนั่นเอ้ยโอ้ยเเอ้ยเอ้ยอยนักซิ่งมาแล้วนักซิ่งมาแล้วเห็นไหมพวกนี้เขาซิ่งเอาอยู่ซิ่งบ้างฮะฮะ อืแล้ว also แล้วไงก็พ่อพยายามพาไปดูไงทุกคืนเผื่อมันเจอวันหนึ่งเผื่อมันเจอเหมือนอยู่พูดว่ามีคนเจอผีใน Google Map อ่ะ h u r c ส in a c h u ื c h เลยเหรอเชือที่ไหนที่โรงเรียนปะ no in a different church different church ที่ไหน not in this country อ๋อไม่ไม่ใช่ประเทศนี้เอองั้นี๋ยวไปเพราะจะได้ไม่ต้องกลัวอ่ากินข้าวกินอ่ากินก่อนเออจะได้หมดอ้าวีไม่มีอยู่จริงกำลังเล่าเรื่องผีเรื่องผีระหว่างไปโรงเรียนกันครับคุณคุณจิ๊บเพอาะที She is t a l k i n Thai in... Th ai, in wait wait <wildlife. laughs> I thought his user was a middle finger up อ่ะพอดีพอดีล uh, ูกเขาชอบดู YouTube แล้วเขาพูดว่ามีคนเคยไปเจอผีใช้ Google m a p เจอผีในโบทแล้ก็เลยเถียงกันนิดหน่อยเอาไปไป Why am I, I the loudest one here? อะ I'm the loudest one in here I'm the loudest one in here. I don't know why น <laughs> <laughs> oh ู่นไงนู่นไงโบทนล้ะมีผีเนี่ย เซนแคเทกัโบ no. no I just told you it's not from our country and it's not from our church อ oh, no. uh ๋ไ huh. ม huh? no. yeah, ่ใช่ไม่ใช่เชประเทศนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เชที่ประเทศนี้แล้วในในเซนแคนเตกะมันมีมีพระพุทธมีพระเจ้าปะพระเจ้าอยู่ไหนอะพระคริสฮะยซูีสจีซมีจีซตอยู่ในนั้นปะ ยี s ส the ัตยี่สัตว์ชื่ออะไรแล้วก้อ่ะชื่ออะไรไม่มีชื่อไง <Wait. S 2> อะร้องร้องเพลงพระเจ้าให้พวกเฟังหน่อยพระเจ้าก็จีซัสไงอ่ะเวลาไปโบสถ์อะร้องเพลงยังไง

แล้วหนูคิดว่าจีซัตมีจริงป่ะ I think he is because he I think I I don't know Don't tell me I don't know อ้า You did not say even didn't say thank you daddy <c oughs> I said thank you Oh <c oughs> I went to the snail salon before โอ oh, ้แค่อยู่ทำเล็บมาโรงเรียนพ่อก็ปวดหัวจะแย่แล้ว Because เราครูว่าป้าเนี่ยทำเล็บมาโรงเรียนเนี่ยไม่เคยใส่ลากันอยาช่วยเสียชันเป็นแนงใครถามใครถามครูเหรอเพื่อนแล้วใครถามถามว่าทำไมเอาซูชิเนลมาโรงเรียนอย่างนี้เหรอ Did you say sushi. Sushi? I like a sushi. Yeah, that's our cat That's That's sushi nails. Sushi nails? Yeah, you said sushi nails. Yeah, <coughs> ghosts don't exist oh เอาครับไม่ผีไม่มีก็ไม่มีโอเค ghosts don't even exist ทักท so say ghosts ghost don't don't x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  นั่นไงโบดนะนะเห็นไหมนะน่ากลัวไหมล่ะ no โอ้นั่นพระแม่มารีอ่ะบนนั้นนะอ d o n n o maybe อะพอพอแล้วเราต้อง